พี่น้องเมนูเฮามื้อนี้ ต้มลิ้น กับต้มไส้เนาะ แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ ได้แล้วมั้งพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อครับ พี่น้องก็ได้แหละพี่น้อง ไอ้ต้มไส้หมู มีเดียม มีเดียมจักหน่อยดอก สุกๆดิบๆว่าซั่นไป ไส้ก็สุกอยู่ดอก แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ ผักแกล้มเฮาก็มีส่ำเก่าเนาะพี่น้อง ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามากินต้มลิ้นกับไอ้ <coughs> ไส้พี่น้องเนาะ ไส้เฮากับไอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไอ้อันนี้ มันสิไอ้หาดเลยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันขมจักหน่อยดอก จิ้มเพี้ย แจ่วเพี้ยมันต่อไป โอ้ บ่แม่น แจ่วดี บ่แม่นเพี้ย พี่น้อง ผักแกล้มเฮาก็มีส่ำนี้เนาะ มา สุกโพดหรือหยาบเด้อผมว่า บ่หยาบเนาะ ขอก่อน กิน นี่มันมืดเหมือนเนาะ หยาบ ใส่ต้มโดนโพด ข้าวเหนียวก็ฮะ เขาก็ฮ้อน ก็สิฮ้อนว่าเป็นหยังเด้ อายฮ้อนๆ ไอ้บ่ได้ใส่ พอแต่ว่ามันสุกแล้ว ซิกแล้วก็ไอ้ซิดใส่หวด ซิดใส่ไอ้กองเขาเลย <laughs> กระด้งก็มีดอกครับบ่ใส่ โอ้ ได้อยู่เนาะ หยาบพอใส่ มีเดียม มีเดียมนะ แม่นของแท้เพิ่น จุสดเลย ยอมรับ ถ้าหากกินใส่ทางไหนอึกอักอึกอักอยู่ มักไผมักมันก็ เจ้าข้าวคั่ว มองเงาเล่นมันน่ะ พลอย งับ เขากินเนาะ จุไอ้อันนี้มัน <coughs> เลียๆ ลืดเนาะ แต่ผมบ่ได้เด้อ ผมต้องยำให้ละเอียด มันผู้ดีดอก เคยกินจั่งซั้น มันแดง สะพอนพลอย แต่มันก็สุกแล้วนะ เกือบไหว้อีกตัวตลาดก็ได้ <laughs> ดียังได้ ครึ้ม ครึ้มแต่เอานะ ไอ้วังหนึ่งก็ย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ ทำท่าสิตก บ่โดนเนาะ พอดีบ่พี่น้องบัด ไอ้ น้าเพิ่นมา เพิ่นแนะนำเพิ่นว่าให้อันนี้ เว้าขอบคุณหลายเลยครับเด้อ น้า ช่องใหญ่ๆเพิ่น ในแฟนเพจนะ มาแนะนำว่าจะเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็มีหลายช่องอยู่ ที่เพิ่นมาคอมเมนต์มาแนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ เดินนำก้นผู้ใหญ่หมาบ่กัด เพราะว่าแล่นหันกว่าผู้ใหญ่ <laughs> ว่าสิ ก้อยล่ะ หลายยากพู้นเด้อ บ่ทันได้สมบูรณ์ทางครัว คืออยู่แต่ก่อนแฮ่งลำบากแฮงเด้ บ่ได้เว้าให้น่าสงสารนะ เว้าความจริงให้ฟัง ชีวิตคนมันบ่คือกันดอก ให้เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เด้อครับเด้อ ว่าจะให้พี่น้อง แฟนเพจ พี่น้องเฟซบุ๊ก ชื่อเดียวกันเบิดล่ะ Pp หนุ่มอุบลคนชุมพร เอาที่ ก็เสือพัน แก๊บ โอ้ย ลิ้นแซ่บเว้ย ลิ้นพลอย แล้วก็ว่าสิบ่แอะ ปลงไว้อะ ว่าย้านไส้เพิ่นบ่ โอ้ย ย้านลิ้นมันบ่สุก ไส้เพิ่นผัด เรียบร้อย <laughs> บ่ขาด สุกแฮงโพดหยาบ อย่างละครึ่งโล บ่แม่นอย่างละครึ่งโลเลย อย่างละน้อย อย่างละ 85 บาท เขากำลังเก็บพอดี อีสานบ้านเฮา เนื้อ คนที่ขายเป็นอิสลาม แขก เฮ็ดสะอาด อิสลาม เห็นอีสานต้องเฮ็ดนี่ส่ายหัวแล้ว คือแต่ก่อน สมัยเป็นดงเขาเฮ็ด <laughs> ผีอีสานเฮา ผีลาวเฮาเมี้ยนเบิดอะ ว่าแต่ตายปุ๊บปาดกิน <laughs> กะ เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณนะครับ สู่ทุกคนนะครับเด้อครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้สู่ทุกคน สู้ๆ ไปนำกันครับ สวัสดีครับ